วันนี้ก็จะมารีวิวมือถือเครื่องนี้นะครับ นี่คือ Nokia หกศูนย์สาม ครับทุกคน ตัวนี้นี่เดี๋ยวผมจะรีวิววิธีการแกะฝาหลังนะครับ แล้วก็ส่งให้ลูกค้า ตัวนี้คือมีลูกค้ามารับไปแล้ว ผมจะโชว์ให้ดูว่าแกะยังไงให้ระวังนะครับ จริงๆด้านข้างตรงนี้ไอ้ยางยึดด้านในเนี่ยมันจะหลุด ทีนี้ผมก็เลยจะมาทำคลิปให้ลูกค้าดูว่าทำยังไงนะครับ เวลาใส่เอียงแบบนี้นะครับ แกะจากตรงนี้เห็นไหมครับ เพราะว่าไอ้ปุ่มด้านข้างเนี่ยมันจะได้อยู่ข้างล่าง แกะออกมา จริงๆไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นยางยึดซึ่งมันหมดอายุแล้ว เราก็ระวังอย่าให้ตรงเนี้ยมันหลุดออกมาครับ แต่จริงๆมันหลุดแล้วนะ ระวังไว้ก่อน อ่ะ ทีนี้เราก็มาใส่ซิมเนาะ ผมก็จะสมมุตินะครับในการใส่ซิมเป็นไมโครซิมนะตัวนี้เราก็เสียบเข้าไปตรงนี้ แล้วก็วิธีการประกอบกับก็เอียงทำแบบระวังระวังนะ แล้วก็ค่อยๆหย่อนตรงหัวเนี่ยเข้าไป ช้าๆนะครับ ไม่ต้องรีบ อ่ะเนี่ยประกบไปช้าๆ ปึ๊บ อ่ะมันจะเข้าได้แล้วครับ เราก็เช็คอีกนิดหน่อยว่ากดได้ไหม ประมาณนี้ครับ จะไว้ดู ซึ่งทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็เอาไปใช้สำหรับมือถือ Nokia รุ่นอื่นด้วยนะ เพราะยางยึดด้านในพวกนี้มันจะหมดอายุ ก็เลยเอามาให้ดูกันว่าวิธีการทำยังไง ส่วนเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะเอาเครื่องนี้มารีวิวเล่นด้านในเนาะว่าเป็นยังไง